โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับ เดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเกาโชเซลาอิตาลีครับอูดิเนเซ่อันดับ สิบเอ็ด จะเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานอันดับ เก้า อูดิเนเซ่ สี่สิบ แต้มจากการชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสาม เกมล่าสุด บุกแพ้เจนัวมา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับคอสตารุนยานิกกุนซือชาวเยอรมันครับจริงๆก็มีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับตัวหลักๆก็โอโคเยเป็นประตูครับเกมรับยาก้าบิโลกับอูมาโซเล่นะครับตรงกลางมีเยสเปอร์คาร์สตอมออนเยซาราก้าตัวริมเส้นก็โทมัสคริสเตียนเซนนะครับข้างหน้าก็อีคอบราโวเล่นกับลอเรนโซลูก้ากองหน้าตัวเก่ง
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับเอซีมิลาน สี่สิบแปด แต้มจากการชนะ สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ เก้า เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟิโอเรติน่ามา สองสอง นะครับซาโจคอนไซเซาครับยังไม่มีเอเมอร์สันโรยาวกับรูเบนลอฟตัสชิกที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักก็ไมเมยองเป็นประตูนะครับเกมรับวอลเกอร์ โทโมริมามาลิกเตานะครับลูคัสเอลนองเดสตรงกลางยูซุฟมูซา มีดาวรุกอย่างทียานี่ไรเดอร์นะครับตัวริมเส้นก็น่ายังเป็นคริสเตียนพูลิสิตราเฟลเลอาข้างหน้าชามิอับราฮัมนะครับโดยมีลูก้าโยวิชกับซานติโอโกคิเมเนสเป็นตัวสอดแทรกครับนัดแรกเจอกันเอซีมิลานเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนเกมเขายังมองมิลานบุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆอูดิเนเซ่เนี่ยอยู่กลางตารางแล้วผลงานช่วงหลังเริ่มหลุดนะครับแพ้มาสามเกมติดส่วนเอซีมิลานของคอนเซเซาก็กระท่อนกระแท่นนะครับเพียงแต่ว่าโดยคุณภาพตัวผู้เล่นเนี่ยพี่เจจะมองว่าเหนือกว่านะครับถ้าเน้นๆหน่อยยิ่งมาเจออูดิเนเซ่ในฟอร์มที่ไม่ดีด้วยครับเกมแบบนี้พี่เจมองว่ามีโอกาสสูงมากครับที่เอซีมิลานจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับให้เชียร์เอซีมิลานเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย